เอาปากกาเมจิกมาไหน เราได้ปากกาเมจิกไหม กลุ่มของเราเป็นกลุ่มที่หนึ่งจดเขียนลงไปตัวใหญ่ๆนะคะ กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มของเราจะมีชื่อในการรับผิดชอบก็คือการนำเสนอองค์ความรู้ว่าในเรื่องของศีลห้ากลุ่มที่หนึ่งศีลห้า กลุ่มที่หนึ่งศีลห้ากลุ่มของเราชื่อว่ากลุ่มอะไรคะ กลุ่มที่หนึ่งศีลห้าใช่หัวเรื่องที่นำเสนอเรามีชื่อกลุ่มเป็นของเราเองไหม ตั้งชื่อกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง ศีลห้า เป็นงานกิจกรรมนะคะเป็นงานกิจกรรมของเราเองนะคะ กลุ่มที่หนึ่ง เราจะต้องให้เพื่อนทั้งหมดได้เห็นตัวหนังสือของเราด้วยนะคะ ค่อยๆเขียนนะคะค่อยๆเขียน ไม่ต้องเขียนเบาๆลูกหนูเราเขียนเบาๆกลุ่มที่หนึ่งศีลห้า กลุ่มที่หนึ่งศีลห้านะคะ วิทยากรประจำกลุ่มคือ yasothara สิริภาประภากรมือต้องเร็วหูต้องฟังมือต้องเร็วนะคะเพราะว่าเราจะมีระยะเวลาในการ ทำทีมของเราเนี่ยอยู่ประมาณ2ช่วงช่วงแรกจะเป็นการนำเสนอองค์ความรู้นะคนที่มาจับไมค์ก็สวัสดีค่ะหนูชื่อนามสกุลจุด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 อยู่กลุ่มที่หนึ่งศีลห้า ศีลห้ามีอะไรหนึ่งปาณาติปาตาสองอทินนาทานาเขียนลงไปเลยว่าแต่ละข้อศีลหนึ่งศีลข้อที่หนึ่งจนถึงศีลข้อที่ห้ามีอะไรบ้างโดยให้ผู้ที่มานำเสนอหน้าชั้นนั้นนะให้ผู้ที่มานำเสนอหน้าชั้นนั้นนะเป็นผู้อธิบาย เป็นผู้อธิบายสวัสดีค่ะหนูได้รับหน้าที่ในการอธิบายศีลห้านะคะศีลห้าก็คือหนึ่งปาณาติปาตาเวรมณีเว้นจากการฆ่าสัตว์เป็นมนุษย์ไม่ควรที่จะมีการเข่นฆ่านะเพราะมนุษย์จะต้องอยู่ด้วยความรักและเมตตากันเหมือนกับเราอธิบายไปอธิบายไปข้อที่สองอทินนาทานาข้อที่สามกาเม ข้อที่สี่มุสาข้อที่ห้าสุรา นะ